เรื่องเล่าเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้นะครับต้องถึงช่วงรัชกาลที่4เนี่ยเป็นยุคเริ่มเจริญก็มีการถางจนมาเจอเขาลูกนี้นะครับ พอขึ้นไปบนยอดเนี่ยตามที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังนะครับก็จะไปเจอรอยพระพุทธบาทอยู่อันหนึ่งเป็นหินนะครับเป็นศิลาเก่าๆแล้วก็มีคนเนี่ยแบกลงมาเพราะว่าความเชื่อคนสมัยก่อนคิดว่ามีรอยพุทธบาทแล้วทำให้ฝนไม่ตกนะครับก็เลยเขาก็แบกลงมาพอแบกลงมาปุ๊บเนี่ยพอนะครับวันดีคืนดีมีปู่ศรีนรงค์นะครับเป็นร่างทรงนะครับเขาบอกว่าให้แบกขึ้นไปเหมือนเดิมแล้วฝนจะตกอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมคนก็แบกขึ้นไปในระหว่างทางเนี้ยนะครับรอยพุทธบาทเนี่ยก็เกิดหักนะครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์เมืองกาญจน์นะครับวันนี้ก็นะครับ พี่ๆนะครับที่สงสัยว่าทำไมถึงสร้างเหรียญรุ่นนี้ใช่ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเพื่อสร้างมณฑปรอยพระพุทธบาทที่อยู่บนยอดเขาสะพายแล้งเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมาเพื่อเสริมบารมีเสริมดวงชะตาเพราะว่ารอยพระพุทธบาทเนี่ยจะเป็นนะครับสิ่งที่อยู่ตรงไหนแล้วอุดมสมบูรณ์พอใครได้บูชารอยพระพุทธบาทเนี่ยก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ทีนี้เรื่องเล่าเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าเหรียญรอยพุทธบาทจำลองหรือว่ารอยพระพุทธบาทวัดเขาสะพายแล้งที่มีการจัดสร้างในครั้งนี้เพื่อนำเงินไปสร้างมณฑปครอบรอยพระพุทธบาทนะครับที่อยู่บนยอดเขานะครับยอดเขายอดนี้นะครับมีการนะครับบูชากันมาเนิ่นนานเป็นร้อยร้อยปีตามตำนานรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าเพราะว่าส่วนนี้ที่เรามาที่วัดเขาสะพายแล้งนะครับวัดนี้นะครับจะอยู่ห่างจากวัดพระแท่นนะครับประมาณสักไม่เกิน20กิโลตามตำนานเล่าว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนที่จะก้าวถึงพระแท่นดงรังท่านก็นอนก้าวหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ที่วัดเขาสะพายแล้งนะครับแห่งนี้เป็นเขาที่เป็นเขาโทนลูกเดียวมีแบบว่าก็คือเป็นเขาที่ขึ้นมาโทนอยู่กลางไร่อ้อยเจอรอยพระพุทธบาทเนี่ยเดาไม่ผิดนะครับก็คือเราต้องบอกว่ารอยพระพุทธบาทเนี่ยมีมาเป็นพันปีแล้วแต่ว่าคนเนี่ยที่เพิ่งอพยพเข้ามาแล้วก็บันทึกตำนานนะครับเกี่ยวกับเรื่องรอยพุทธบาทมีมาเมื่อช่วงรัชกาลที่4สมัยก่อนเนี่ยคนเนี่ยจะถ่างได้ถ่างเอานะครับก็คือถ่างไร่ถ่างนานะครับพอมาถึงช่วงรัชกาลที่4เนี่ยเป็นยุคเริ่มเจริญก็มีการถ่างจนมาเจอเขาลูกนี้นะครับ พอขึ้นไปบนยอดเนี่ยตามที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังนะครับก็จะไปเจอรอยพระพุทธบาทอยู่อันหนึ่งเป็นหินนะครับเป็นศิลาเก่าๆแล้วก็มีคนเนี่ยแบกลงมาเพราะว่าความเชื่อคนสมัยก่อนคิดว่ามีรอยพุทธบาทแล้วทำให้ฝนไม่ตกนะครับก็เลยเขาก็แบกลงมาพอแบกลงมาปุ๊บเนี่ยพอนะครับวันดีคืนดีมีปู่ศรีนรงค์นะครับเป็นร่างทรงนะครับเขาบอกว่าให้แบกขึ้นไปเหมือนเดิมแล้วฝนจะตกอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมคนก็แบกขึ้นไปในระหว่างทางเนี้ยนะครับรอยพุทธบาทเนี่ยก็เกิดหักนะครับพอเกิดหักเนี่ยท่านก็เลยนะครับให้ลูกศิษย์เนี่ยแบกขึ้นไปทั้งหักแล้วก็นำไปประทับไว้บนยอดเขานะครับในช่วงปี 2515 ประทับไว้แล้วท่านก็สร้างรอยพุทธบาทจำลองเนี่ยทับไว้ด้านบน นะครับก็เลยนะครับเป็นที่มาของนะครับงานนะครับปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับมีมาไม่ต่ำกว่า60 ปีนะครับสมัยก่อนนะครับก็จะมีนะครับหลวงพ่อจุนนะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดเขาสะพายแล้งพระครูธรรมนิวิทย์นะครับหรือว่าหลวงพ่อจุนวัดเขาสะพายแล้ง นะครับท่านก็ได้ทำงานปีนะครับมาไม่ต่ำกว่า60 ปีแล้วนะเท่าที่น้องทราบมานะครับไม่ต่ำกว่า60 ปีตั้งแต่รุ่นทวดรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยาย นะครับท่านก็ทำมาเรื่อยๆนะครับคนที่มาขอพรที่เนี่ยจะได้ผลได้นะครับบารมีนะครับตามที่ตัวเองต้องการเพราะว่าที่ไหนมีเขานะครับที่นั่นจะมีความเจริญจะมีเทวดาอยู่มากก็เลยเป็นเหตุผลทีมงานสันขวานเรานะครับทีมงาน SK Check ทีมงานชมรมเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับแล้วก็พี่โอ๊ตบางแพร่วมนะครับช่วยกันในครั้งนี้นะครับเพื่อนำเงินมาทำมณฑปครอบรอยพระพุทธบาทจำลองในครั้งนี้นะครับเพื่ออะไรรู้ไหมครับพี่ในครั้งนี้เราต้องบอกว่าเหรียญนี้นะครับเราตั้งใจทำอย่างมากนะครับเพื่อให้คนได้ใช้พุทธคุณในทางด้านเมตตามหานิยมอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าขอเชิญพี่ๆทุกท่านนะครับพี่น้องทุกท่านร่วมบุญเช่าเหรียญวัตถุมงคลในครั้งนี้เพื่อร่วมกันอนุโมทนานะครับการสร้างมณฑปในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ไว้ใจนะครับให้เรารับใช้พี่ๆทุกท่านขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
กำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมครับ ว่าพระเครื่องในบ้านของคุณแท้หรือเก๊ ส่งตรวจกับ SK Check สิครับ แค่องค์ละ100 บาท รู้ผลง่ายๆ ภายใน 24 ชั่วโมง